สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม openttd กันนะ เดี๋ยว ผมจะอัดคลิปประมาณสัก ยี่สิบ นาทีต่อวัน หรือจะ ยี่สิบ นาทีต่อคลิปก็ได้ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อหาคลิปมันเยอะนะครับ มา เดี๋ยว เราจะเริ่มเล่นอันแรกนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ แต่อันนี้เราเริ่มเล่นใหม่เพราะอะไรหรอ เพราะว่าไม่อยากเล่นแมปเก่าแล้วอยากเล่นแมปใหม่นะ เพราะไม่ได้เล่นมานาน เพราะว่าแบบกลัวเรตติ้งไง ดูไม่ได้ผมไม่ได้ยึดเรตติ้งหรอก เพราะว่ากลัวไม่มีคนดู แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้ยึดเรตติ้งนะ ถ้าจะไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้มีคนดูสักนิดสักหน่อยเท่านั้นก็พอ มา เริ่มเล่นเลย เอาแบบนี้นะ สบายๆ ทุกอย่าง ต้องเริ่มที่ปี สองพัน เพราะมันจะได้ดูง่ายหน่อย อ่ะ เริ่มสร้างสภาพภูมิประเทศ มา มันก็ต้องหยุดใหม่ นี่แบบ โอ้โห ทะเลนี้โคตรใหญ่ ใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้าง เขาเรียกอะไร ทางวิ่งรอบนี่เลยอะ รอบทะเลเลยอะ ตรงนี้ก็ข้ามมันได้เลย วิ่งรอบทะเล รอบทะเล ตรงนี้ก็จะวิ่งรอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันก็จะมีแบบวิ่งรอบทะเลให้ วิ่งรอบ รอบทะเล อ่ะ ผมจะเริ่มที่เมืองแมเมืองไหนดี เมืองนี้นี่โหอยู่ใจกลางแม่น้ำเลย ผมอยากส่งอาหารให้เขา ตรงนี้มันต้องการอาหารใช่ แต่อยากส่งอาหารให้ อะไรนะ อยากส่งอาหารให้ ให้ มันต้องให้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย อาหารเนี่ยมันจะต้องส่งถึงตรงนี้ อาหารนะ ตรงนี้คืออาหาร มันก็จะส่งให้มาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้วก็เอาส่งอาหารให้เมืองที่มันต้องการ เช่นหิมะ เมืองเอาเมืองที่ให้ที่มันต้องการก่อนกับเมืองที่ไม่ต้องการเลยจะไม่ให้ ยกเว้นอาหารมันโอ้โหยเหลือเขาง่ายๆเหลือเฟือนั่นแหละ อืม เหลือเฟือนะครับ อันนี้เหรอเขาต้องการอาหาร <coughs> ขออภัยนะครับ ไม่ได้เป็นโควิด <laughs> เดี๋ยว ผมเริ่มสร้างรถไฟเลยนะ แต่ทำไมผมไม่เห็นยอดยอดเงินเลย เอาใหม่ ให้มันเต็มจอ แต่ผมไม่เห็นยอดเงินเลย เอาใหม่ ขอโทษที โอเค เห็นยอดเงินแล้ว มา ไม่ได้บันทึกเต็มจอนิดนึงต้องขออภัย เพราะว่ามันเมื่อกี้กดผิด มา เดี๋ยวจะเริ่มอันนี้ไม่ได้ มันต้องสะ มันต้องให้หยุดเกมก่อน มันต้องเล่นเกมก่อน มา เราจะเริ่มตรงนี้นะครับ แปดพันสะ แปดพัน แปดพันแปด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้รถไฟนะครับ ตั้งชื่อได้นะ อืม อัดคลิปอย่างเงี้ยแหละทุกวันนะ โอเค โอ้ ไม่น่าเล่นซ้ำเลย เน็ตมันไอ้นี่อ่ะ เครื่องมันช้า เครื่องมันช้า เครื่องมันแรงไม่เยอะ เอาแบบไหนดี แบบไหนดี ไม่ได้ซื้อ แต่แมปแมปมันช้า คอมผมมันช้า อืม ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวถ้าทำแล้วได้เงินเยอะๆ เดี๋ยวว่าจะได้ซื้อคอมใหม่ ของผมเองเลย หมื่น สองหมื่นเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาบริจาคให้ผมหรอกนะ เดี๋ยวก็หาว่าแบบผมขี้บริจาคอีก โอ๊ย ทำไมกด กดไม่ได้เลย จะซื้อ มันช้ามาก ซื้อดิ เออ โดนเด้งมาสองเลย เนี่ยคอมมันช้าเนี่ย คอมมัน เดี๋ยวเริ่มซื้อยาง เอาให้ซื้อนี่ก่อน เดี๋ยวต่อไปเราต้องตั้งชื่อให้มันเข้าใจง่ายหน่อยละ แล้วก็ ไม่ใช่ ยังไม่ซื้อ ไม่ใช่ถ่านหิน ต้องนี้ปศุสัตว์ โอ้ย มันก็ยังแถมอีกก็เครื่องมันช้า เครื่องมัน มันซื้อคอมใหม่มันเลยก็ไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่อ่ะ ผมก็อยากจะซื้อคอมใหม่อยู่เหมือนกัน เอา ลบเลย ผมก็อยากจะซื้อคอมใหม่อยู่เหมือนกันอ่ะ อืม แต่มันไม่มีตังค์ซื้อคอมอ่ะ มันก็เลยได้ ได้ ได้คุณภาพที่มันไม่ค่อยดีหน่อย มันไม่มีตังค์ซื้อคอมอ่ะ อืม มา รอปศุสัตว์ เดี๋ยวต่อไปเราจะให้รับจนเต็ม รับจนเต็มละ รับจนเต็มเพราะอะไรเหรอ เพราะว่าจะได้คุ้มค่าส่งไง อืม แล้วก็จะได้กระตุ้นให้มันผลิตเพิ่มด้วยนะ แล้วเราก็จะเอาอาหารไปส่งตรงไหนเหรอ เอาอาหารไปส่งเมืองเนี้ย เพราะเมืองนี้ต้องการอาหารนะ แล้วต่อไปจะเป็นฮับอาหารนะครับ ฮับศูนย์กะ ฮับอาหารได้เลยนะ อืม รอให้มันเต็มก่อนนี่เห็นไหมเริ่มเต็มแล้ว โอ้โห ทำไมมันเต็มเร็วจังวะ ทำไมมันเต็มเร็วอะ ผมสั่งแล้วนะว่าให้รับจนเต็ม เอาไม่ใช่ มันต้อง มันต้องอีกอันนึง ผมดูผิดโถ มันต้องอันนี้ มันถึง ว่าทำไมมันถึงเต็มเร็วจังวะ อันนี้รับจนเต็ม อ่า ต้องสถานีนี้ เดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อ อืม เห็นไหมได้หนึ่ง หนึ่งพันมาแล้ว อันนี้มันสร้างกำไรเร็วสุดแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเมืองให้มันเชื่อมต่อกัน โห เมืองนี้ควรจะเชื่อมต่อกันได้เลยนะเนี่ย มา เมืองนี้ต้องเชื่อมต่อกัน ก็คอมมันช้า จะให้ทำยังไงอะ ถ้าใครมีคอมดีๆ คอมมือสองเหรอ มือ มือสองมัน เออ โน้ตบุ๊กมือสองราคาเท่าไหร่วะ แต่กลัวว่ามันจะแบบ ไม่ดีอะดิ อืม โน้ตบุ๊กมือสองราคาเท่าไหร่พอรู้ไหม บอกกันหน่อย นะ บอกกันหน่อยนะ ก็อยากจะซื้ออยู่อะ อืม โห เมืองนี้ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ ผมก็เลยให้มันไปนี่หน่อยหนึ่ง เมือง เมืองกลาง แล้วก็ให้มันกลับมาเมืองนี้อีกรอบหนึ่ง ทำไมมันกดแล้วมันก็ได้เด้งสองเด้งเลย มันอย่างกับป๊อกเด้งเลย เออ จะได้ซื้อรถมาเพิ่ม นะ ไม่บอกว่ามันสามโอ้โห ก็มันคน คนมันทนไม่ไหวจริงๆเลยนะ ใช่รถ โอ้ ดูมวยอะไรกันวะ หรือว่าเสียงเต้น ขออภัยที่ไม่ได้พูดอะไรนะ เพราะว่าผมใช้สมาธิในการทำ แต่ก็จะพยายามพูดให้มันเยอะขึ้นหน่อยนะ เราจะใช้รถอะไรดี รถคันไหนดี เออ น่าคิดแล้วใช้รถคันไหนดี รถให้มันแบบ นี่ก็ได้ หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองกิโล แต่ราคาถูกก็คือ หมื่นแปด ซื้อเลย ป้องกันกดผิดไง แล้วก็เอาอาหารมาส่ง เมืองเขา อาหารนะ โอ้ นี่เยอะไป เอามา หนึ่ง แล้วก็สอง คอมมันผมมันช้าอ่ะ อืม ไม่ใช่คอมหรอกโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กมันช้าเข้าใจไหม แล้วแบตก็หมดเร็ว เดี๋ยวมันจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย มันอีกสิบนาทีเนี่ย ไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กมันยังใช้ได้เท่าไหร่ โอ้อีกยี่สิบนาทีเอง แต่แบตเยอะมากนะ แต่ใช้ได้แค่ยี่สิบนาที ก็โน้ตบุ๊กผมมันไม่อยากจะบรรยายแล้วอะอืม แล้วมันก็ไม่มีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กมือสอง ดังนั้นถ้าใครออกตังค์ให้ผมก็ขอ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 บใจมาก แล้วจะได้ช่วยกัน ช่วยกันทำคลิปเพื่อ ใช้ช่วยกันทำคลิปดีๆ เพื่อทุกคนต่อไป นะ ผมจะเริ่มทำคลิปอะไรบ้าง ทำคลิปเล่นเกม อาจจะทำคลิปแบบออกงานบ้าง อืม อาจจะทำคลิปออกงาน อาจจะทำคลิปเล่นเกมอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปเหรอ ดูซิราคาเท่าไหร่ สองหมื่น โหขาดทุนเจ็ดหมื่น แต่ไม่เป็นไรหรอก ปีแรกขาดทุนได้ เพราะว่ามันต้อง มันจำเป็นต้องใช้เงินอะนะ ปีแรกขาดทุนไม่เป็นไร แต่ปีต่อไปอะอย่าขาดทุน ในความคิดผม ปีต่อไปอย่าขาดทุน ขอให้ได้กำไร นะ ปีต่อไปอย่าขาดทุน โอ้ย หมา ต้องขออภัยจริงๆ ปิดเสียงก่อน ไม่อยากอัดที่บ้านเลย อยากไปอัดที่ไหนก็ได้อ่ะ อืม หนึ่ง หมา สอง โน้ตบุ๊กก็ช้า หมามันก็เห่า จริง ได้ ได้ยินเสียงนะ ไม่อยากยึดติดเลย แต่ก็ต้อง แต่มัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไง อืม อายเขา คงไม่อายหรอก ไม่รู้เป็นอะไร ไม่อยากอยู่แถวบ้านผมเลย ไม่ เน้นย้ำนะ ไม่ได้ โอ๊ย นี่ ต้องค่อยๆละ คลิกครั้งเดียว ไม่ได้ double click นะเนี่ย ไม่ได้ double click นะเนี่ย โอ้อาหารเป็นร้อย สบายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามือฟาร์มนี้ไปส่งด้วยนะ จะได้ให้มันเท่าๆกัน จะได้ให้มันแบบได้เท่าๆกัน มา เอาฟาร์มนี้ไปส่งด้วย แต่เท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสอง กลัวขาดทุนจัง เดี๋ยวรอให้มันได้กำไรเยอะกว่านี้ก่อน โอ้โห อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว ตอนนี้สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวอีกยี่สิบนาที เดี๋ยวจับเวลาไปจนถึงยี่สิบนาทีอ่ะ อืม จับเวลาไปจนถึงยี่สิบนาที ทำเป็นว่าใช้อะไรก็ใช้ ใช้ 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 ใช้ไป ขออภัยจริงๆนะ เอาไว้ เวลาพูดนี่ เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกัน อืม เดี๋ยวจะรอเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ รอไปก่อนนะ ทำเป็นว่าดูคลิปอะไรก็ได้ มันจะได้ มัน คือเวลา มันใช้ iPad จับเวลาไง แต่ถ้าอย่างอื่นจับเวลามันก็ไม่เป็นไรหรอก แล้ว iPad มันก็แบบ ผมก็ตั้งค่ามันปิด สามสิบ นาทีนะ แต่แป๊บแป๊บเดียวก็ปิดแล้ว เดี๋ยวพยายามทำเป็นดูคลิปแบบ ตอนนี้ปิดเสียงอยู่นะ ไม่ได้ดูคลิปอะไร ตอนนี้ก็ดูคลิปอยู่ แต่ปิดเสียงนะ แต่ผมไม่ได้ดู เข้าใจไหม ผมกำลังบรรยายเนี่ยอยู่นะ อาจจะบรรยายไม่มันหน่อย นะ อาจจะบรรยายไม่มันต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าลองใช้ดูนะครับ มาดูนี่ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างฟาร์มกันต่อ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพอ สบายสบาย อ้าว โอเค เค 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 อยู่ดีมันก็โตไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ดีแล้วที่โตอ่ะ ดีดีดี ผลผลิตจะได้ยิ่งเยอะอ๋อ ให้จะนี่ให้มันจบ มันจบดีกว่า มันจะได้ราคา ค่านี้มันจะได้ไม่แพงหน่อย ค่าทำตั๋วรถไฟอ่ะ ค่าทำรถไฟ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <sighs> คอมผมโคตรกากเลย กรุณาซื้อคอมใหม่ให้ผมด้วย ผมไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่ เพราะว่ามันเพิ่ง ผมก็เลยมาทำ YouTube ไง ผมก็เลยมาทำ YouTube เล่นเกม ไม่เกี่ยวอะ อย่าไปโยงการเมืองนะ อย่าไปโยงการเมือง มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรอก อย่าไปโยง อย่าไปโยงการเมือง เข้าใจไหม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเอาจากเมืองนี้ใช่ไหม แบบไหนโอ้เยอะไป มา แล้วก็ไปถึงตรงนี้ ไป เริ่ม โอ้ย หมา มึงยังจะเห่าอีก ไม่อยากอัดที่บ้านผมเลย ผมก็เลยอยากซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไง ขอบ่นนิดนึง มันบ่นเยอะอ่ะ อืม เล่นไปบ่นไป ไม่รู้เป็นอะไรของผมก็ไม่รู้เนี่ย เออ ตั้งให้มันจอดพอดีท้ายขบวน รับจนเต็ม ไม่ต้องกลัว ยี่สิบ นาที เดี๋ยว ทำ ทำเป็นดูคลิปอย่างอื่นไป เพราะว่ามันจะได้รู้เวลา ยี่สิบ นาที มันจับถอยหลังก็ขี้เกียจจับอยู่เหมือนกันนะ เอา ให้คนไทยนานจังวะ เอาเออว่ะ ตั้งมั่วอีกแล้วโอ้ย นี่มันต้องตั้งนี่ ตั้งมั่วอีกแล้วเนี่ย เขา งงเนี่ย แล้วผลถ่ายอะไร โอ้ผลผลิตเยอะอยู่แล้วแหละตรงนี้ผลผลิตเยอะ ผลผลิตเยอะอยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวรอสักแป๊บเดียว อีกห้านาทีก็เหลืออีกสิบนาทีที่ต้อง รีบทำก็ก็โน้ตบุ๊กก็อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่อะโน้ตบุ๊กมือสองอะ อืม แต่ก็ต้องพยายามทำคลิปให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะนะ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กมือสองอะผมก็ต้องเริ่มเริ่มเกมใหม่ทั้งหมดเลยนะ อืม จริงโน้ตบุ๊กมือสองเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปลบไอ้นี่แหละลบเขาเรียกว่าอะไร ลบ ลบไอ้พวกไฟล์ที่มันไม่ต้องการแล้วอะนะ ลบแม่งให้หมดเลยต้องขอโทษทีที่ใช้คำหยาบ จอดตรงไหนก็จอดเหมือนกันอะอืม ตอน อาหารเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวว่าจะอัดคลิปให้เสร็จก่อนนะ อัดคลิปก่อนนะครับมีเสียงลมไหมก็ต้องขออภัยน่าจะไม่มีหรอกนะ เดี๋ยวขออัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เอ ซี อยู่ไหน